เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ร่วมจัดกิจกรรมเนื่องในประเพณีสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมอำเภอปราสาท และหอประชุมอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ในงานมีการสรงน้ำพระพุทธรูป และรดน้ำดำหัวขอพรจากผู้ใหญ่ เพื่อความเป็นสิริมงคล และแสดงความเคารพต่อผู้มีพระคุณ โดยมีพันจ่าตรีทวัฒน์พันธุชิน นายอำเภอปราสาท และนายสุทธิโรจน์เจริญธนศักดิ์ นายอำเภอกาบเชิง เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยกำลังพลของหน่วย ที่ร่วมกันแสดงออกถึงความกตัญญู และความเคารพต่อวัฒนธรรมไทย กิจกรรมดังกล่าว นอกจากจะเป็นการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยังเป็นการสืบสานและอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมอันดีงามของชาติให้คงอยู่สืบไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ ยังคงมุ่งมั่นดำเนินกิจกรรมเพื่อชุมชน และร่วมรักษาวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่คู่สังคมไทยอย่างยั่งยืน ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบโทวิชาญแสงสี เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่